เวลา 9:25 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาส่งเยี่ยมประชาชนและหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผลัดที่ 1ซึ่งโปรดให้ไปปฏิบัติภารกิจสนับสนุนความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขในพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เพื่อดูแลสุขภาพและเยียวยาความเจ็บป่วยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจนกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติ โอกาสนี้พระราชทานกระเป๋ายาสามัญสำหรับบรรเทาอาการเจ็บป่วยขั้นพื้นฐานแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมมีพระดำรัสสร้างขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นแก่ประชาชนอันแสดงถึงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันของคนในชาติในยามที่ประเทศเกิดภัยคุกคามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คนไทยเราเป็นคนกล้าหาญเป็นคน อดทน เชื่อว่าไม่แพ้ชาติอื่นแน่ๆ ที่มาคราวนี้ก็ พี่ก็อยากจะ บอกให้ทุกคนทราบด้วยว่า พระเจ้าอยู่หัว ทรงฝากมาคิดถึงทุกคนด้วยณที่นี้ พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆมา ฝาก แล้วก็ ถ้ามีอะไรที่เหลือบากแรงก็ ให้ ท่านผู้ว่า ติดต่อ มาได้เพราะว่า พี่ก็ ต้องการจะช่วยเหลือ ประเทศไทย คนไทยด้วยกัน ขอให้ จำไว้อย่างหนึ่งว่า คนไทยด้วยกัน ขอให้รักกัน ไม่มีใครอีกแล้ว ที่เขาจะมารักเราเท่าคนไทยด้วยกัน พี่ขออวยพร ให้ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเด็กๆณที่นี้ ปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งปวง แล้วหวังว่า เหตุการณ์ ที่ร้ายๆจะผ่านไป และพวกเรา จะได้ อยู่กันอย่าง สงบสุข อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคน เข้มแข็ง มีกำลังกาย กำลังใจ กันทุกคนด้วย
จากนั้นเสด็จไปยังหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงติดตามผลการปฏิบัติภารกิจสนับสนุนการดูแลสุขภาพของประชาชนในศูนย์พักพิงร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตำรวจให้บริการตรวจโรคโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์ศัลยแพทย์และกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาร่วมให้บริการพร้อมประเมินและเฝ้าระวังโรคระบาดทางสาธารณสุขแก่ประชาชนในศูนย์พักพิงตลอดจนให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงมีผู้รับบริการเฉลี่ยสูงสุด 100 คนต่อวัน
ที่เขามาเนี่ย เขาเดือดร้อนมาก นอกจากจะโดน ศัตรู ข่มขู่ด้วยเสียง ระเบิด ปืน แต่ พวกเราก็ยัง เข้มแข็ง และมาช่วย ราษฎรได้ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ น่าชื่นชม
ทั้งนี้ด้วยทรงรักและทรงห่วงใยประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบจึงมีพระทัยมุ่งมั่นที่จะเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนเปรียบดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจในยามที่ยากลำบากที่สุด ปัจจุบันประเทศไทยเกิดสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนของจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตรวมถึงสถานที่ราชการโรงพยาบาลและบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนจึงประกาศให้จังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศขณะนี้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงมาพักอาศัยภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งมีการจัดเตรียมและรองรับประชาชนทางด้านอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรครวมถึงสถานอนุบาลเด็กกระจายตามพื้นที่ต่างๆอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ทั้งนี้ทุกจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านอย่างไม่บกพร่องปัจจุบันสามารถรองรับและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายังพร้อมใจเป็นจิตอาสาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความช่วยเหลือทางด้านอาหารและที่พักพิงซึ่งกันและกันอันเป็นการแสดงพลังความกล้าหาญเข้มแข็งเสียสละเพื่อร่วมทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติให้เกิดความร่มเย็นผาสุก การเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนผู้เป็นที่รักของพระองค์ในวันนี้ล้วนมีคุณค่าทางจิตใจต่อประชาชนเป็นขวัญกำลังใจเปรียบดังร่มโพธิ์ทองที่เป็นสิริมงคลซึ่งจะคอยปกป้องคุ้มภัยให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหาที่สุดมิได้